สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ 6 วันพฤหัสเดือน 7 กับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับผลสรุปของวันที่ 5จากกับหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่าย รอบเช้าเด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 0 กับ 9 ผลของรอบเช้าบนออก 300 โอ้โห 300 300 00 มาเบิ้ลเนาะจะจับคู่พลาดไปเนาะ02 05 06 07 08 มา 00สายวิ่งสายลูดนำไปวิ่งไปลูดเต็มเต็มเบิ้ล00 รอบเช้าบนจ้า ลางหา2พลาดไปเนาะจ้า สำหรับรอบบ่ายอยู่ที่ 7 กับ 6 วิ่งลูดพ้นของรอบบ่าย 8 70 70บ่ได้จับเอาเนาะจ้าโอ้โห 7007 ให้รอบเสามาออกในรอบบ่าย07 นี่คือจับใส่กันอยู่ 07 แต่ว่าเด่น 7 วิ่งรูด 7 รอบบ่ายบ่ได้จับใส่ 70 โอ้โหพลาดไปอีก เด่น 7 วิ่งรูด 7 ของเฮามา สำหรับสายวิ่งสายรูดของเฮาเมื่อนี้ก็ถือว่าปังเนาะจะมาเต็มๆทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายตรงๆเนาะจ้า สำหรับสายจอของเฮาก็อาจสิพลาดไปเนาะ2ตัวล่างรอบบ่ายออก72มี7 82มี72 62มา82สำหรับผล สรุปนิเคอิของวันที่5ยินดีกับสายวิ่งสายลูดจะสายวิ่งสายลูดของเฮามาเต็มๆรอบเช้ารอบบ่ายส่วนสายจอของเฮามื้อนี้พลาดไปเนาะจ้าตามต่อรุ่นต่อกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่6จ้า ก่อนสิไปรับชมนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่6มื้อนี้เนาะจ้าฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับนิเคอิมื้อนี้การรับชมไว้เป็นแนวทางเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้านี่ก็ บ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะจ้าย้ำว่าให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าแนวทางตัวเลขอาจสิมีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปเนาะจ้า สำหรับนิเคอิของวันที่6มื้อนี้รอบเช้าเด่นวิ่งรูดอยู่ที่9กับ8 9กับ8เด่น9วิ่งรูด9จับคู่90 92 93 90 92 93 95 97 90 92 93 95 97จ้ะ สำหรับเด่น8วิ่งรูด8จับคู่ 80 83 85เปลี่ยนปากกาก่อนเด้อจะแป๊บหนึ่ง ให้หยิบปากกามาพิดเนาะอันนี้เห็นชัดอยู่เนาะจาก90 92 93 95 97 80 83 85ถ้าเกิดว่า เบิ่งตัวหนังสือบ่ออกอะ ฟังอธิบายเอาได้เนาะจ้ะ80 83 85 87 89สำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดอยู่ที่4กับ3เด่น4วิ่งรูด4จับคู่40 42 48 47สำหรับคู่เด่นสามารถวิ่งเข่าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่ายเนาะจ้ะสำหรับคู่เด่นของเฮาเนาะจ้ะ4 5 4 3สำหรับเด่น3วิ่งรูด3จับคู่30 35 38 37 32สำหรับรอบบ่ายคู่เด่น3 4 4 3ถ้ามักถ้าชอบนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้น รอบบ่ายเน้นอยู่ที่35 37 48 40 83 8 80 92 93นี่คือตัวเด่นตัวเน้นเนาะจ้ามักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าถ้าเกิดว่าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าสำหรับ นิเคอิมื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อเนาะจ้าแนวทางของเฮาสิมาให้ตามสูตรหรือบ่ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้า ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า